ครับสวัสดีครับนี่เจอกันมาครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนครับ บ้านลำพูพานตำบลปะตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับเวลากลางคืนนะครับ วันนี้ก็จะ มาทำเมนูอาหารเย็นนะครับ จะเป็นแกงหัวปีเสียบปลากระป๋องแล้วกันครับ แล้วก็ ถ้าใครไม่มีข้าวก็สามารถใช้หัวปีนะครับ แกง แล้วก็ทาน เปล่าๆก็ได้นะถ้าไม่มีอาหารอะไร หรือ ไม่มีข้าวครับก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ขอให้ที่สวนท่านมีกล้วยนะครับ เพราะยังไงถ้าปลูกกล้วยไว้ยังไงต้องมีหัวปีนะครับ เพราะหัวปีสามารถ ใช้ แทนข้าวกินแทนข้าวได้นะครับเอาชีวิตรอดช่วงโควิด-19 กักตัวอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ ไม่มีอาหารกิน ก็สามารถเอาหัวปีมาเป็น อาหารหรือกินแทนข้าวได้นะครับ โอเค มาดูกันครับ โอเค ก็จะมี ที่ไม่ต้องเตรียมก็คือมีตะไคร้นะครับ ทุบแล้วนะตะไคร้ขาว ใช้สากทุบแล้วก็ตัดหน่อยนะครับ แล้วก็ปลากระป๋องซุปเปอร์เชฟนี่ครับ โอเค ก็มีน้ำปลาร้าต้มหรือว่าน้ำปลาทิพรสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้อง จุดเตาไว้แล้วนะครับ เอาน้ำก่อนนะครับ เปิดน้ำที่ก๊อก ที่เก็บไว้ ก่อนนะครับ จากบ้านสวน รกหน่อยนะครับ ใช้ไฟโซล่าร์นะกลางคืน ก็พัดลม 12 โวลต์ต่อไฟจาก แบตเตอรี่ นะครับ ข้างในก็มีโคมไฟโซล่าร์นะครับ ห้องน้ำมีถอดไปใช้บ่อปลา ก็เปิดน้ำจากก๊อกนี้ได้ ก๊อกแทงเก็บน้ำเรานะครับ สูบตอนมีแสงนะครับ ยังไม่ได้ฝังท่ออยู่เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครึ่ง หม้อกระทะนะครับ น้ำเยอะหน่อยนะครับ สดกิน จะทานกับข้าวสวยนะครับร้อนๆนะครับ ข้าวสวยก็เพิ่ง หุงเสร็จนะครับต้มเสร็จ โอเคครับวางหม้อบนเตานะครับ ให้ได้ส่วนกึ่งกลาง โอเค ฟืนกำลังลุกนะครับ แล้วก็ผักเราก็จะเป็นนี่แหละพวก ใบแมงลักนะครับ หรือผักอีตูนะภาษาอีสาน ผักต่างๆนะครับ ต้นหอมก็ปลูกไปก็โตแล้วนะครับ เก็บได้โอเคเดี๋ยว เราไปหาหัวปีก่อนนะครับ ที่สวนก็ดีหน่อย ปลูกกล้วยไว้เยอะนะครับ ไปเอาหัวปีสดๆมา บางเครือก็ยังไม่ได้ตัดนะครับ เครือกล้วยเดี๋ยวดูก่อน ต้องเดินหาหน่อยนะฮะเดี๋ยว ส่วนมากก็มีตัด ทำนู่นทำนี่กินนะครับ โอเค ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ระวังยางกล้วยหล่นใส่หัวนะ โอเคได้แล้วหัวปี สดๆจากต้นนะครับ จากต้นกล้วยนะครับที่เราปลูกไว้ ใช้เป็นอาหารแทนข้าวได้นะครับ ส่งขายต่างประเทศนี่ หัวหลายตังค์นะครับเนี่ยหัวปีนี่นะครับ เห็นบางที่เขาบอกว่า หัวเป็นพันเลยนะ ทำไปเล่นไปหัวปีธรรมดาเนี่ยนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แต่เมืองไทยหาง่ายนะครับต่างประเทศเขาปลูกไม่ได้ โอเค เดี๋ยวตะไคร้ไปใส่หม้อกันนะครับ หรือว่าเขากินลดความอ้วนหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค นี่นะครับเดี๋ยวขอปอกก่อน ไม่สะดวกมือเดียวครับ โอเคปอกจะได้หัวเปียนอ่อนแล้วนะครับ แล้วก็ใช้มีด ผ่าหน่อยนะครับ ผ่าครึ่งนะครับผ่านี้ แล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อจะได้สุกง่ายนะครับ โอเคใช้มีดผ่านะครับแล้วก็ อันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นนี่นะ ไฟๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาขอหั่นก่อนไม่สะดวกมือเดียวนะหั่น สับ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 นะครับ โอเคหั่นเสร็จแล้วก็ได้หัวปีประมาณนี้นะครับ ก็หยิบใส่ถ้วยนะครับ สดจากสวนครับ โอเค แล้วก็เทใส่หม้อเลยครับหม้อน่าจะเริ่มเดือดแล้ว โอเคล้างไปให้หมดนะครับ สามารถกินแทนข้าวได้นะครับหัวปี ไม่มีข้าวก็ต้มหัวปีกินได้นะครับ โอเค เตรียม เดี๋ยวปลากระป๋องสุดท้ายแล้วนะครับ เตรียมเก็บผักก่อน ใบแมงลักนะครับ หรือภาษาอีสานก็ผักอีตู่นะครับ อันนี้ออกดอกก็เก็บไว้ให้เขาแก่ไปแล้วกัน ฝนตกนะครับ ไม่ต้องล้างเลยนะครับ ฝนเพิ่งตกไปเลย ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน ถ้ามีหัวหอมก็ทุบหัวหอมใส่ได้นะ โอเค ออกแล้วมั้ง ผักมีสมุนไพรนะครับมัน เป็นปลูกเองก็ปลอดสารนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผักปลอดสารไป โอเคต่อไปก็ มาเอา ใบต้นหอมหน่อยหนึ่งนะครับ เด็ดเอานะครับไม่ถอน จะได้กินหลายๆรอบนะครับ ถ้า ถอนนี่มันได้กินครั้งเดียวนะครับ นี่ครับ ออก มาใหม่นะครับ โอเคได้ละ ได้ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมแล้วนะครับ โอเคไว้ใส่สุดท้าย นี่หั่นหน่อยนะครับ หั่นตัวใบหอมหน่อยนะครับ ขอหั่นแป๊บนึง โอเคหั่นนะครับ ก็หยิบรวมกับ ใบแมงลักหรือผักอีตูนะครับ รอใส่ขั้นสุดท้ายนะครับตัวนี้ โอเคระหว่างนี้ปรุงรสกันน้ำปลาร้าต้ม กับน้ำปลาที่ปรส หรือจะใช้ชูรสก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ข้างในน้ำปลาร้าต้มดีกว่า ใส่ประมาณสัก2ช้อนนะครับ โดยประมาณ ต้องคนหน่อยละ สุกง่ายนะสุกง่ายใช่ คนหน่อยให้ เข้าน้ำเข้าเนื้อหน่อยนะครับ เรา จะหอมนะหอมน้ำปลาร้าเนี่ย อันนี้ก็แทนข้าวนะมันจะเป็นเหมือนน้ำนมเลยนะเนี่ยสี นะครับออกขาวๆนะครับ น้ำนมข้าวเลยนะครับ โอเค เราเอาปลาป๋องมาใส่นะครับเดี๋ยว เตรียมเปิดฝาปลาป๋องแล้ว เป่าฝุ่นออกตรงฝาหน่อยนะครับ ดูวันเวลาหน่อยดิวันนี้ 19:54 น.นะวันอังคารที่31สิงหานะฮะ โอเค พุทธศักราช2564นะครับ เปิดกระป๋องนะ ขึ้นแล้วก็ดึงนะครับขอดึงนิดนึง โอเคดึงมาแล้วครับ ก็เอาไปใส่หม้อเลยครับ ตอนนี้ก็จะมีเหมือนชูรสชูอะไรอยู่แล้วนะครับความอร่อยของปลากระป๋องแล้ว โอเค สองป๋องพอครับ โอเคปลานี่สุกอยู่แล้วนะครับเราต้มให้ร้อนอีกทีนั่นเอง โอเค มาสุดท้าย ปลาหน่อย หยดน้ำปลาที่เป็นรสหน่อยนะครับ นิดนะครับ โอเค โอเคต้องมาว่าขาด พริกนะครับ นี่พริกหมดพริกยังไม่ได้ไปเก็บ โอเคใส่ผักเลยนะครับ แล้วก็ต้นหอมเลย เทลงไป โอเค โอเคครับประมาณนี้ไม่ต้องคนนะ เดี๋ยวขอชิม ต้องคนหน่อยให้ปลากระป๋องน้ำปลากระป๋องมัน เคลื่อนตัวหน่อยนะครับ มันอยู่กับที่ไม่ได้รสชาติ โอเคหอมเตะจมูกมากเลยนะครับขอชิมหน่อย พี่นะครับ ต้องเป่าให้เย็นกันนะ โอเค มีความนัว มีอะไร รสชาติกลมกล่อมละ โอเคครับ ต้มอีกหน่อย ใส่ฟืนไปนิดนึงครับ จริงก็สุกแล้วล่ะ แต่ว่าต้มให้ผัก กลิ่นผักมันออกมานะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เมนูอาหารเย็นวันนี้ แกงหัวปลีใส่ปลากระป๋องนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ อยู่ไร่อยู่สวน ก็ตัวนี้เอาชีวิต เอาไว้ทานแทนข้าวได้นะครับ ถ้าไม่มีข้าวอยู่ไร่อยู่สวน แต่ขอให้ปลูกกล้วยไว้นะครับ ขอให้มีหัวปลี ไม่มีข้าวก็อยู่ได้ครับ ต้มกินใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า ชูรสอะไรต่างๆ น้ำตาลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถประทังชีวิตได้ เอาชีวิตรอดช่วงโควิด-19 ได้เวลาไม่มีข้าวไม่มีอะไร แต่ขอให้ปลูกกล้วยไว้นะครับ ก็มีหัวปลี นั้นก็มีกล้วย ลูกกล้วยก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับรับชมงาน ตอนนี้อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองคายก็ทำเมนูอาหารตามที่มีตามไร่ตามสวนนะครับ ก็สู้ๆกันไป สู้ๆกันต่อไปครับ กับโควิด-19 ยังไงต้องอยู่กันอีกนานนะครับ ใครไม่เจ็บไม่ป่วยก็ให้ระวังตัว ใครป่วยก็รักษาตัวให้หายดีครับ สู้ๆครับ สู้ไปด้วยกันครับ กับโควิด-19 ครับ